วันนี้เมืองรองและพื้นที่ชนบทกลายเป็นเวทีใหม่สำหรับเศรษฐกิจจีน นะแสดงว่าเขายกระดับบ้านเมืองของเขานะให้มันน่าอยู่มากขึ้นเพื่อที่จะรองรับคนหนุ่มสาวที่อาจจะตกงานนะจากในเมืองหลักระดับที่1และระดับที่2ลงสู่เมืองรองหรือลงสู่ชนบทเพิ่มมากขึ้นณขณะนี้เนี่ยมันมีอีกปัญหาหนึ่งจะเรียกว่าเป็นภาวะสองขั้วก็ได้ด้านหนึ่งก็มีเงินออมแต่อีกด้านหนึ่งมีหนี้สินครับสัดส่วนของหนี้สินต่อ GDP เขาเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นถ้าเราดู20 ต่อ 20% ด้วยกันนะสมัยก่อนจีนอาจจะอยู่แค่ระดับหลัก10ตอนนี้ขึ้นมาแตะ 60% ต่อ GDP แสดงว่าวันนี้คนจีนเนี่ยนะจะเหมือนกับคน2กลุ่มกลุ่มนึงที่มีฐานะดีอาจจะมีเงินออมแต่ไม่กล้าใช้แต่อีกกลุ่มหนึ่งได้รับผลกระทบจากสภาวะเศรษฐกิจตั้งแต่ยุคหลังโควิดนะแล้วมาสมทบด้วยไอ้สงครามการค้าทำให้เขามีภาวะหนี้เกิดขึ้น มาจากเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ซึ่งจีนก็บอกว่าวันนี้เขาอยู่จุดสูงสุดของปัญหาแล้วจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆอันที่2หนี้สินเชิงธุรกิจก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงแล้วมันกลายเป็นว่าพอธุรกิจเจ๊งไว้ง่ายนะครับหนี้สินเหล่านี้เนี่ยถูกแปลงมาเป็นหนี้สินส่วนบุคคลนะมันเลยทำให้คนจีนเนี่ยมีสัดส่วนของหนี้สินส่วนบุคคลในสัดส่วนที่สูงขึ้น
น่าติดตามอย่างยิ่งนะคะ ช่วงกันยายนอาจจะเป็นช่วงเวลาของจุดเปลี่ยนก็ได้นะคะ ทีนี้นอกจากภาพของการส่งออกและแผนการของจีนในระดับการค้าของโลกแล้วกลับมาที่ประเด็นเรื่องของกำลังซื้อภายในนะคะ ดูจะเป็นปัญหาใหญ่ที่ทางการจีนแก้ไม่ตกนะคะ จะมีแคมเปญจะมีมาตรการกระตุ้นก็แล้ว แต่ว่าตัวของ domestic demand ก็ดูเติบโตต่ำมากนะคะ มีบทวิเคราะห์ของทาง Bank of America บอกว่าการให้คูปองหรือให้ voucher อาจจะยังไม่ช่วยสร้างความเชื่อมั่น เพราะว่าประชาชนไม่แน่ใจว่าอนาคตเขาจะมีงานทำหรือเปล่า กำลังซื้อในการจับจ่ายใช้สอยในอนาคตจะยังดีอยู่หรือเปล่านะคะ อาจารย์ไพจิตรมองมาตรการในการกระตุ้นการบริโภคเนี่ยนะคะ มันพลาดตรงไหน มันมีอะไรที่ยังไม่เพียงพอทำให้การค้าปลีกหรือว่ากำลังซื้อมันยังไม่ดีขึ้นค่ะอาจารย์
คือเรากำลังพูดถึง รถยนต์นะถ้าเราเปรียบนะมันเหมือนรถยนต์ที่เคยวิ่ง120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะและแตะเบรกนะแล้วไม่ใช่เบรกไม่ได้แตะเองด้วยนะมีคนอื่นมาช่วยแตะเบรก นะครับหรือมีลมต้านนะให้เหลือ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือให้เหลือแค่ครึ่งเดียว60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่นอนมันก็จะส่งผลกระทบนะต่อสภาพเศรษฐกิจต่อความเชื่อมั่น นะในทิศทางซึ่งเรื่องนี้รัฐบาลจีนทราบดีแล้วก็พยายามปรับทิศปรับทางอยู่ นะครับหนึ่งในสิ่งที่ผมสัมผัสในช่วงหลายเดือนหลังนะครับที่จีนเดินหน้าทำสิ่งต่างเหล่านี้อย่างแบบได้ว่าในเชิงรุก นะให้เกิดเป็นรูปธรรมเนี่ยก็คือวันนี้นะเมืองรอง และพื้นที่ชนบท กลายเป็นเวทีใหม่ สำหรับเศรษฐกิจจีน แน่นอนในเมืองหลักๆเนี่ยนะเดี๋ยวนี้นะโอ้เจริญสะอาด เขาก็กำลังพูดถึงเมืองรองลงมาว่าทำยังไงเมืองเหล่านี้ ระดับ3 tier 4 tier 5จะสะอาด 2-3 เดือนที่ผ่านมาผมเดินทางในเมืองจีนเนี่ย ผมพูดเลยบอกว่าโอ้โหหาขยะนะ ระหว่างที่นั่งรถไประหว่างที่เดินสำรวจบ้านเมืองเขาเนี่ย หาขยะสักชิ้นในบ้านเมือง ในประเทศจีนนะเดี๋ยวนี้หาลำบาก นะแสดงว่าเขายกระดับบ้านเมืองของเขา นะให้มันน่าอยู่มากขึ้น เพื่อที่จะรองรับ คนหนุ่มสาวที่อาจจะตกงาน นะจากในเมืองหลัก นะระดับที่1และระดับที่2ลงสู่เมืองรองหรือลงสู่ชนบทเพิ่มมากขึ้น แล้วในขณะนี้เนี่ยเขาแอบทำวิจัยแล้วก็ถามนะคนหนุ่มสาวเหล่านี้ นะว่าเอ๊ะถ้าคุณจะโยกย้ายถิ่นฐานกลับไปใช้ชีวิตในเมืองรองใกล้บ้าน พ่อแม่พี่น้องนะหรือไปอยู่ในชนบท นะครับคุณต้องการอะไร สิ่งที่น่าสนใจคือ เขาไม่ได้ ปล่อยให้คนเหล่านั้นเนี่ยเคลื่อนย้ายไปเท่านั้นนะเพราะคนเหล่านั้นอาจจะมีครอบครัว อาจจะมีโทษนะมีเมียมีลูก นะครับเขาก็มองถึงว่าเอ๊ะเขาต้องการมองหาเรื่องการสาธารณสุขที่ดี เขาอยากหาโรงเรียนที่ดีเขาอยากหาโครงสร้างพื้นฐานสิ่งอำนวยความสะดวกที่มันอยู่ในระดับใกล้ๆกัน กับเมืองระดับที่1และที่2รัฐบาลจีนตอนนี้เนี่ยกำลังจัดสรรงบประมาณเพื่อทำสิ่งต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
เพื่อที่จะรองรับคนหนุ่มสาวเหล่านี้และครอบครัว นะครับในการไปใช้ชีวิต ในพื้นที่ กำลังรอหรือดึงเอาคนที่มีความรู้ความสามารถ นะครับเช่น ด้านการสาธารณสุขก็ต้องการหมอต้องการพยาบาล นะฮะต้องการเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์นะครับ ครูอาจารย์ ที่จะไปอยู่ในโรงเรียนในเมืองรองและชนบท นะครับตรงนี้มันกำลังเป็นการเปลี่ยนจีนในภาพใหญ่ นะครับที่ มันไม่ใช่เฉพาะเชิงปริมาณที่จะลงไปสู่เมืองรองและชนบทแต่มันยังหมายถึงเชิงคุณภาพเพราะคนเหล่านี้มีความรู้มีประสบการณ์ นะครับ ก็จะกลายเป็นกำลังสำคัญของจีนในอนาคต นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้กำลังจะกลายเป็นคำตอบ ให้กับ การขยายตัวของคนชั้นกลางที่จะเกิดขึ้นนะจากนี้ไปจนถึงประมาณปี 2035 ที่จีนตั้งไว้ นะครับเมือง1เมือง2คุณก็ยกระดับไปตามไอ้ New Quality Productive Force ตามนโยบายทางการผลิตรูปแบบใหม่ไอ้เทคโนโลยีที่อยู่ใน Made in China 2025 คุณก็อาจจะลงสู่เมืองรองชนบทเพื่อให้ความเจริญมันแผ่ซ่านมากขึ้น ลดความเหลื่อมล้ำระหว่างกัน นะครับสร้างความกระชุ่มกระชวยให้เกิดขึ้นแล้วมันก็จะกลายเป็นกลไก นะที่ขับเคลื่อนภาคการบริโภคภายในประเทศของจีนในระยะยาว เพราะฉะนั้นจีนเนี่ยเขาไม่ได้มองการแก้ไขปัญหาระยะสั้นที่กำลังเกิดขึ้นเท่านั้นแต่เขากำลังมองการวางแผนและการพัฒนาระยะกลางและระยะยาวที่กำลังเกิดขึ้นด้วยควบคู่ไปด้วย นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเลขที่เราเคยคุยกันว่า ปี 2035 จะเห็น800 ล้านคนเพราะตอนนี้เขาอยู่ประมาณสัก500 ล้านคนชั้นกลาง จะขึ้นไปเป็น800 ล้านคนก็คือ300 ล้านคนนะจากนี้ไปที่เขาจะเร่งสร้างเนี่ย นะจึงเป็นโจทย์เป็นการบ้านที่จีนจะต้องคิด ปรับโครงสร้างปรับบริบทใหม่ แล้วก็เอาเมืองรองและชนบทเป็นคำตอบสำหรับอนาคตครับ
ค่ะคือพัฒนาเมืองเพื่อ สร้างงานแล้วก็คือทำให้คุณภาพชีวิตของคนดีขึ้นมีกำลังซื้อมีงานมีความสามารถในการบริโภคแต่ปัญหาที่เป็นระยะสั้นล่ะคะอาจารย์ทำให้ผู้บริโภคเชื่อมั่นหรือว่าเพิ่มกำลังซื้อให้กับคนจีนที่กำลังติดขัดแล้วเราก็เห็นตัวเลขเงินเฟ้อที่ต่ำจนเป็นเงินฝืดอยู่ตอนนี้นะคะแนวทางจะเป็นยังไงคะอาจารย์
อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วถ้าเราดูเงินเฟ้อในเมืองจีน เงินเฟ้อผมถือว่าไม่สูง นะครับบางคนยังบอกว่าจีนเนี่ยมีสภาพของเงินฝืด นะคือใช้ไม่กล้าใช้จ่ายหรือ ซื้อหาสินค้าที่ราคาต่ำลง
ค่ะ
นะทำให้เม็ดเงินในระบบมันไม่ค่อยสะพัด นะครับแต่สิ่งที่จีนกำลังมองก็คือว่าอันนี้มันเป็นสิทธิ์ของผู้บริโภค เขาได้แต่กระตุ้นเขาได้แต่จูงใจ นะครับ การที่จีนสามารถซื้อสินค้า นะประเภทเดิมคุณภาพมาตรฐานเดิม นะ ในราคาที่ถูกลงได้
อืม
มันกำลังบอกว่าจีนกำลังมีมาตรฐานการครองชีพที่สูงขึ้น เพราะคุณใช้เม็ดเงินเท่าเดิม นะในการลงชีวิตหรือใช้เม็ดเงินน้อยลง
ค่ะ
นะเพื่อคุณภาพชีวิตเท่าเดิม นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นไอ้การกระจายตัวของคนหนุ่มสาวที่ลงสู่เมืองรอง และชนบทเพราะว่าคนเหล่านั้นถ้าอยู่ในเมืองใหญ่อาจจะตกงานสมมตินะคุณไม่มีรายได้แต่คุณอยู่เมืองรองคุณอาจไปเป็นสตาร์ทอัพไปสร้างธุรกิจใหม่เป็นผู้ประกอบการยุคใหม่นะคนเหล่านั้นเนี่ยนะกำลังกลายเป็น
อืม
เครื่องจักรใหม่ นะครับที่ถ้าเขาปรับจูนเสร็จมันจะทำให้เครื่องยนต์เศรษฐกิจของจีนนะเติบโตเติบใหญ่มากขึ้น นะครับแต่อย่างที่บอกล่ะระยะสั้นเนี่ยจีนก็พยายามบอกว่าปีนี้ นะเขาพยายามทำให้เศรษฐกิจของเขาเนี่ยอยู่ใกล้ระดับ 5% ให้มากที่สุดตามเป้าหมายที่เขากำหนด นะแต่ผมเชื่อว่าจะสูงกว่า 4.6% ที่ IMF และหลายๆสำนัก นะระหว่างประเทศประเมินจีนเอาไว้ นะก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นถ้าเขาบีทความคาดการณ์ของการคาดการณ์ของ สำนักระหว่างประเทศได้ นะแต่อยู่ในระดับใกล้ 5 ผมคิดว่าโอเค เราต้องไม่ลืมนะ ในประเทศอื่นๆ นะครับการเติบโตระดับ2หรือ 3% เนี่ยก็เป็นเรื่องที่หืดขึ้นคอแล้วมันจะเจอสงครามการค้า ถูกไหมของเราเลยพูดว่าเอ๊ะเราจะโตหรือเปล่าเลยปีนี้
ค่ะ
ถูกไหมถ้าเจอสงครามการค้าหนักขนาดนี้แต่จีนเขาจะโตตั้ง 5% นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้ นะก็อาจจะ กลายเป็นตลาดนะผมอยากให้มองนี่ว่านี่คือโอกาสสำหรับประเทศไทยเหมือนกัน คือยิ่งเศรษฐกิจจีนเขาเติบโตเขาพลิกฟื้นได้ดี ตลาดภายในประเทศ นะมันก็จะกลับมาเติบโต แล้วพอคนยิ่งเชื่อมั่น นะมันก็จะทำให้การเติบโตทางด้านการจับจ่ายใช้สอยและการเป็นตลาด นะการบริโภคเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้น นะในอนาคต ผมมองไปอีกระยะหนึ่งแค่กลางปีหน้าอีกนะอีกแค่ปีเดียวเนี่ยเขาบอกว่าจีนจะวิ่งแล้วว่าเศรษฐกิจจีนน่ะถ้ามันเกิดขึ้นจริงอันนี้ก็ต้อง take note ไว้แฟนๆรายการอาจจะต้อง take note ไว้
ค่ะ
ว่า อย่ามาโทษผมนะต้องถ้าไม่ถูกต้อง ไปต่อว่านักวิชาการจีน นะครับเพราะว่าเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญระดับปรมาจารย์เป็นศาสตราจารย์อยู่ นะครับในด้านเศรษฐศาสตร์ นะครับแต่เขาผมคิดว่าเขาพูดได้ เขาวิเคราะห์ได้อย่างน่าสนใจครับ
ค่ะจุดเรื่องของเงินฝืดที่อาจารย์พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ก็น่าสนใจมากๆนะคะเพราะคือถ้าดูจากวงนอกดูจากสื่อดูจะกังวลใจกับสภาวะเงินเฟ้อติดลบหรือว่าเงินฝืดของจีนมากเพราะว่ามันลบไประดับติดศูนย์หรือว่าติดลบไป 0.1% ด้วยซ้ำนะคะเกรงว่าจะฝืดเศรษฐกิจจะไม่เดินหน้าแต่คือดูกับฝั่งจีนเนี่ยเขามองเรื่องนี้ไม่ได้เหมือนกับเรานะคะอาจารย์คะคือตกลงว่าข้างในเนี่ยฝืดหรือเปล่ากำลังซื้อยังมีไหมคนจีนยังมีสตางค์ในการจับจ่อยใช้สอยหรือเปล่าหรือเขามีแต่เขาไม่กล้าซื้อ
ครับ เกิดสองด้านควบคู่กัน นะ คอมเมนต์ตอนท้ายของคุณกีตาร์นี่น่าสนใจ บางทีจะบอกว่าคนจีนเนี่ยถามว่ามีตังค์ไหมมีนะ เพราะถ้าเราดูอัตราการออมเขาเนี่ยช่วง 20 ปีที่ผ่านมาเขายังอยู่ในระดับที่สูงนะเขายังแตะระดับ 30-35% ซึ่งสูงระดับต้นๆของโลก นะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยณขณะนี้เนี่ยมันมีอีกปัญหาหนึ่งจะเรียกว่าเป็นภาวะสองขั้วก็ได้ อีกด้านหนึ่งก็มีเงินออม แต่อีกด้านหนึ่งมีหนี้สินครับ สัดส่วนของหนี้สินต่อ GDP เขาเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นถ้าเราดู 20 ต่อ 20% ด้วยกันนะ สมัยก่อนจีนอาจจะอยู่แค่ระดับหลักสิบตอนนี้ขึ้นมาแตะ 60%
อืม
นะต่อ GDP แสดงว่าวันนี้คนจีนเนี่ย นะจะเหมือนกับคนสองกลุ่มกลุ่มนึงที่มีฐานะดีอาจจะมีเงินออมแต่ไม่กล้าใช้ นะยังกังวลใจนะยังไม่มั่นใจในทิศทางเศรษฐกิจ แต่อีกกลุ่มหนึ่ง นะครับได้รับผลกระทบจากสภาวะเศรษฐกิจตั้งแต่ยุคหลังโควิด นะแล้วมาสมทบด้วยไอ้สงครามการค้า ทำให้เขามีภาวะหนี้ เกิดขึ้น แล้วก็ดูจะโป่งเร็วขึ้น นะครับซึ่งส่วนหนึ่งแน่นอน มาจากเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งจีนก็บอกว่าเอาล่ะ นะวันนี้เขาอยู่จุด สูงสุดของปัญหาแล้วจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆแสดงว่าก็ต้องใช้เวลา อันที่สอง หนี้สินเชิงธุรกิจ นะครับก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง แล้วมันกลายเป็นว่าพอธุรกิจเจ๊งไว้ง่าย นะครับหนี้สินเหล่านี้เนี่ยถูกแปลงมาเป็นหนี้สินส่วนบุคคล นะมันเลยทำให้คนจีนเนี่ยมีสัดส่วนของหนี้สินส่วนบุคคลในสัดส่วนที่สูงขึ้น นะครับ แล้วก็เราต้องไม่ลืมนะหนี้สินส่วนบุคคลเนี่ยส่วนใหญ่มันต้องจ่ายดอก เบี้ย ในระดับที่สูงกว่าธุรกิจ นะฮะซึ่งอันนี้มันก็กลายเป็นภาระ ของคนจีนเช่นเดียวกัน นะครับตอนนี้รัฐบาลจีนรับรู้แล้ว นะครับกำลังดูว่าจะปรับโครงสร้างหาวิธีการในการดำเนินการอย่างไร นะครับก็ หวังว่ารัฐบาลจีนนะจะใช้สถาบันการเงินของเขาเนี่ยมาช่วยกำกับดูแลแล้วก็ปรับโครงสร้างเรื่องเหล่านี้ แต่ทั้งหมดทั้งปวงจีนบอกว่าการทำให้เศรษฐกิจจีนเติบโตอย่างมีเสถียรภาพ มันจะช่วยแก้หลายๆปัญหาที่เรากำลังพูดกันอยู่ ทั้งหมดนี้ได้ นะครับคนก็จะกล้ามาจับจ่ายใช้สอย นะเศรษฐกิจก็จะกลับมาพลิกฟื้นแล้วก็จะเติบโต นะในอัตราสูงในอนาคตอันใกล้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ นอกจากทำให้เศรษฐกิจโต คนมีกำลังซื้อ แล้วก็หนี้ลดลงนะคะ เรื่องของการแก้หนี้ ปรับโครงสร้างหนี้ผ่านระบบสถาบันการเงินเนี่ย ทางการจีนเขามีแผนยังไงคะอาจารย์ จะเหมือนกับประเทศที่ใช้ระบบการเงินแบบเสรีนิยม ใช้ระบบธนาคารปกติไหมคะ
ด้านหนึ่งจีนพยายามจะสังเกตได้ว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจีนปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอย่างต่อเนื่อง ส่วนหนึ่งก็เพื่อลดภาระ นะทางด้านการเงินต้นทุนในการประกอบธุรกิจทางการเงิน นะแล้วก็ภาระดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นที่เราคุยกันมาทั้ง3ส่วนก่อนหน้านี้ แต่ขณะเดียวกันเนี่ย จีนเนี่ยเขาระมัดระวังนะเพราะก็บอกว่าเรื่องการเงินเนี่ยคือเรื่องที่เขาอ่อน นะอ่อนในที่นี้คือ ยังวิ่งตามชั้นเชิงของสหรัฐและชาติตะวันตกอยู่ เขาจึงต้องดำเนินการอย่างระมัดระวัง นั้นการเปิดในเวทีระหว่างประเทศที่จะเปิด นะการเคลื่อนย้ายทุนก็อาจจะยังคงทำไปอย่างช้าๆ แต่ขณะเดียวกันใช้ห้วงเวลานี้เนี่ยในการพลิกฟื้นสถานการณ์ภายในประเทศ นั้นดูที่ว่าปัญหาหนี้สินนะต่อ
ค่ะ
GDP โดยรวมเนี่ยจะปรับลดลงได้อย่างไร นะอันนี้เป็นสิ่งที่จีนผมคิดว่าเขาจะใช้สถาบันเงินการเงินของเขาเนี่ยมาช่วยปรับ นะในส่วนนี้ในอนาคต นะก็หวังว่ามันถ้าเศรษฐกิจมันพลิกฟื้นนะภาคธุรกิจมันดีต่อไปนี่ในส่วนของส่วนบุคคลมันก็จะดีขึ้นนะมีการจ้างงานหรือมีกลุ่มสตาร์ทอัพต่างๆเกิดขึ้น นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าจีนนะจะพยายามผลักดันครับ